อาการปวดข้อนิ้วบวมในตอนเช้า อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณที่กำลังจะบอกอะไรกับคุณ ลองเช็คดูค่ะ ว่าคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้กี่ข้อแล้ว 1. นิ้วบวม 2. ปวดข้อ 3. ขยับยาก 4. เริ่มกำมือไม่สุด 5. ขยับตัวค่อนข้างยากในตอนเช้าเกือบ10 นาทีนะกว่าจะลุกจากที่นอนได้ แล้วอาการแบบนี้มันก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ก็เพียงชั่วคราว แล้วก็กลับมาเป็นใหม่ คุณรู้ไหม นี่คืออาการเริ่มต้นเมื่อ 17 ปีก่อนที่จุ๋มเป็นรูมาตอยด์แล้วมันก็ลามเป็น SLE ด้วย แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ อาการเหล่านี้แก้ไขได้ ถ้าคุณเข้าใจต้นเหตุของมันค่ะ เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อย เราก็เข้าใจว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะ เราก็ไปหายาแก้ปวดทานว่ามันเป็นการแก้ที่อาการ มันอาจจะทุเลาแป๊บเดียวค่ะ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นใหม่ อยากให้เข้าใจตรงนี้นะคะว่าหลาย ๆ โรคเลยค่ะ มันมีสาเหตุมาจากภายในร่างกายของเราค่ะ มันเกิดจากพฤติกรรมของเราที่สะสมมาเป็นเวลานาน แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยอักเสบ พอร่างกายอักเสบก็สะท้อนออกมาเป็นอาการต่างๆ มากมาย แต่กว่าที่มันจะอักเสบได้อะค่ะ เราต้องรู้จักสาเหตุก่อนว่ามาจากอะไรเลยนะคะ ข้อแรกจากการกินค่ะ ต้องเข้าใจเรื่องของการควบคุมแป้งและน้ำตาลค่ะ และจะทำให้การอักเสบของคุณน่ะสามารถลดลงได้ แต่ก็เข้าใจเนาะมันยาก เพราะว่าอาหารหลาย ๆ อย่างอ่ะมันมักมีแป้งและน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วยอ่ะที่มีคำบอกว่าต้องลดให้ได้เหลือ 6 ช้อนชาต่อวันในเรื่องของความหวานเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากนะ เพราะอาหารที่เขาเสิร์ฟเรามาเขาก็มีน้ำตาลอยู่แล้ว แล้วถ้าเราปรุงเพิ่มก็หวานขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดว่ามันยากอยากได้ตัวช่วย จุ๋มก็มีนะ แต่ถ้าอยากทำเองแบบง่ายๆ จุ๋มก็มีวิธีปรับพฤติกรรม ติดตามช่องจุ๋มไว้แล้วจุ๋มจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ